คลิปที่ 3 ตอน บ่ายโมง 20 นาที รายงานเจ้าของรถและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านให้ได้เรียนรู้และรับทราบ อย่างจิรายุที่ถามคือวันก่อนมันเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรผมก็บอกให้ไปย้อนดู ในเมื่อวานซืนที่ลงที่ซีลปั๊มน้ำที่แตกนะครับ ก็อยากจะให้มีความสนใจด้วยการย้อนกลับไปดูไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ แต่คิดว่าย้อนกลับไปดูน่าจะได้รับความรู้กว่าแค่วันเดียวถูกไหมครับ คราวนี้แจ็คพอตเนี่ยเพราะว่าที่ ตาน้ำที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับหรือว่า port เนี่ย มีทะลุ มี port ทะลุ ปุ๊บทำให้น้ำ ได้ leak ออกมาผสมกับน้ำมันเครื่องอีกจุดหนึ่งนะครับ ปกติส่วนมากก็จะเป็นแค่อย่างเดียว แต่โฉมปี 2008 ผมเคยทำไปประมาณ 3-4 คันละที่ตาน้ำทะลุนะครับ ก็ ไม่ได้อยากจะโทษน้ำแต่ก็มันก็เป็นลักษณะของมันด้วยที่ คลอรีนที่กัดกร่อนอย่างจุดที่บอบบางที่สุด นะครับพยายามอย่าไปใช้น้ำประปา ที่เข้าไปเติมในระบบนะครับใช้น้ำกลั่นน้ำดื่มสะอาดเป็นขวดๆยังจะดีกว่าแต่ที่ดีที่สุดก็คือน้ำกลั่น ตอนนี้ผมกำลังต้องยก camshaft ออกนะครับ ต้องยก camshaft ออกเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาณจุดที่พวกเราเรียกกันว่าตาน้ำนะครับ หรือว่าเป็น pot water นี่เรียกให้มันแบบถ้าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> อันนี้ก็ pot water pot <laughs> ก็คิดว่าเจอแล้วนะครับเจอแล้ว เดี๋ยวจะขยายรูปให้ดูนะครับจะขยายรูปให้ดูให้เห็นรู ขนาดเท่าประมาณ1มิลลิเมตร ประมาณ0จุดนะครับ ประมาณว่า เข็มปลายเข็ม นั่นแหละครับพอน้ำมันแรงดันสูงมันก็จะไหลออกมาได้ตลอด ผมก็ทำคนเดียว มือเดียวด้วย นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ จะคอยทำคลิปให้แล้วก็ไว้ทำตอนไลฟ์สดกันคุยกันคืนนี้ดีกว่า นะครับ โอเคนะ ไม่งั้นมันไม่ รุดหน้าเอาแต่คุยอย่างเดียว นะครับ โอเคทำงานก่อนสวัสดีครับ